อีกหนึ่งคลิปครับของเรานะครับก็ฝากเหมือนเดิมไลค์แชร์ Subscribe กันอีกนะครับวันนี้มาเป็นบอลนอกบ้านมี2ตัวแทนแมนเชสเตอร์ลงแข่งขันใกล้กัน แมนเชสเตอร์สีแดงแข่งก่อน 5 ทุ่มครึ่งนะครับเจอกับสเปอร์แล้วก็แมนเชสเตอร์สีฟ้าตี 2เปิดบ้านนะครับเจอกับนิวคาสเซิล ซึ่งแมนเชสเตอร์สีแดงไปเยือนสเปอร์เนี่ยหนักแน่เพราะว่าสเปอร์ก็ถือว่ากำลังต้องการหาจุดเปลี่ยนนะครับแล้วก็มีผลงานที่ไม่ขี้เหร่เลยเกมที่ผ่านมาแม้ว่าอาจจะจบไม่สมหวังเท่าไหร่นะครับ ก็ เกมนี้สเปอร์ค่อนข้างน่าสนใจกับการจัดทัพนะครับเพราะว่าเกมรับดูยังหละหลวมเหมือนเดิมต้องให้กองหลังขึ้นมายิงเอเมอร์สันโรยอลสำคัญที่สุดคือไม่มีแฮร์รี่เคนแล้วเหงาเหลือเกินครับแนวรุกก็ต้องดูว่าใครจะเป็นกองหน้าตัวเป้า ก็เชื่อว่าเคน ไปเนี่ยยังมีตัวทดแทนได้ริชาร์ลิซอน ไปที่แล้วยิงลูกเดียวเป็นกองหน้านะครับเป็นตำแหน่ง striker กองหน้าแต่ยิงลูกเดียวนะครับผลงานจุกจิกมากส่วนซอนก็เป็นกัปตันทีมแล้วยังไม่ค่อยได้รับการ accept หรือว่าได้รับการ ยอมรับเท่าไหร่นะครับบรรดาแฟนๆยังไม่ได้ ยอมรับในตัวซอนเท่าไหร่นะในเกมแรกก็หวังว่าเกมนี้จะมานะครับส่วนอื่นๆคงไม่เปลี่ยนแปลงเยอะแล้วครับกองกลางก็ตามที่เห็นเลยจุดเดิมๆเท่านั้นนะครับส่วนหลังก็เดี๋ยวปรับกันหน่อยสเปอร์เนี่ยน่าสนใจกับการจัดทัพลักษณะอังเก้เขาชอบเล่นหลังสี่นะครับก็อาจจะได้เห็นอะไรที่มันเป็นแบบเป็นมิติใหม่มากขึ้น มาที่แมนยูดีกว่าครับแมนยูนะครับก็ต้องบอกว่าการวางแผนในแมตช์นี้น่าสนใจมากๆหนึ่งนะครับคือเกมรับ ตอนนี้วารานกับมาร์ติเนสนะครับยัง ไม่ลงตัวเท่าไหร่ไม่เหมือนปีที่แล้ว แบ็กซ้ายลุคชอแบ็กขวาอารอนวาบิซาก้าเหมือนเดิมแบ็กขวานี่แทบจะไม่มีคู่แข่งเลยนะครับเพราะว่า เดียโก้ดาโลไปแล้วย้ายไปอยู่ในลีกซาอุดิอาระเบียแล้ว ก็ น่าสนใจที่แดนกลางครับคาเซมิโร่เกมที่แล้วครับน่าจะยังลดความอ้วนไม่ครบนะครับยังอ้วนอยู่ก็เล่นไม่ดีเท่าไหร่เกมแรกมันกลับมายังอืดๆช้าๆอยู่ กองกลางคู่เนี่ยไม่รู้ว่าจัดแบบไหนเมสันเมาส์เกมแรกก็ยังไม่ค่อยจะจี๊ดจ๊าดบรูโน่เองก็แบกเหลือเกินส่วนกองหน้าครับแรดฟอร์ดก็ยังไม่สุดเท่าไหร่นะครับก็ว่าเกมนี้มันบวมไม่ช้ำน้ำไม่ขุ่นนะนักเตะแมนยูเองหลายคนอยากเห็นราสมุสฮอยลุนเนี่ยไม่รู้ว่าจะได้เห็นเกมนี้ไหมผมยังไม่ได้เช็คข่าวแต่เห็นว่าน่าจะยังนะครับก็คงจะเป็นลักษณะแบบเดิมแรดฟอร์ดอันโตนี่มั่งหรือว่าเป็นซานโช เมสันเมาส์นะครับบรูโน่เฟอร์นันเดส หลักๆประมาณนี้แต่คนก็รอดูว่าเอ้ย องเดรโอนาน่าจะเฟี้ยวเบอร์ไหนนะครับ ก็คู่นี้ผมว่าสนุกครับเล่นที่บ้านสเปอร์ส่วนใหญ่แมนยูมักจะออกมาจากสเปอร์แบบมีแต้มนะครับแต่คราวนี้ไม่รู้ว่าออกมาจากสเปอร์ครั้งนี้จะมีแต้มไหมก็ยังเชื่อว่ามีแต้มครับต้อง ลุ้นกันต่อไปนะครับอ่ะประมาณนี้อีกคู่ก็เป็นแมนซิตี้ครับเจอกับทางนิวคาสเซิลนะครับคู่นี้เป็นมหากาพย์อะไรก็ว่าได้ นิวคาสเซิลเนี่ยเหมือนจะสู้ได้ในปีที่แล้วครับแต่ก็โดนอยู่ดี ปีนี้ปรับมาเยอะ น่าสนใจกองกลางมากกองกลาง world class มากขึ้นโนกิมาไรส์ รวมถึง ซานโดโตนาลี่อันนี้ชอบเลยโคตรใช่เกมแรกที่ลงสนามมาโดนใจไวจ้ามากดีมากเลิศปัวปังมากนะครับ ก็อื่นๆนะครับก็มีเหมือนเดิมมาแหละต้องดูเกมรุกครับอเล็กซานเดอร์อิซัก กลับมาแล้วนะครับ เก่งเป็นครั้งคราวและสักแป๊บนึงก็จะเจ็บเขาบอกว่าอย่าเจ็บเกมนี้นะฮะช่วยยิงหน่อย ส่วนอื่นๆทิปเปียอะไรเหมือนเดิมเกมรับที่ดูจะดีเนี่ยก็ต้องดูกันอีกทีว่าจะเอาอยู่ไหมส่วนทางฝั่งแมนเชสเตอร์ซิตี้ดื่มด่ำ ความสำเร็จมานะครับจากเวอร์ชั่นคว้าแชมป์ยูโรป้าขอไฟยูเอฟ่าซูเปอร์คัพมาชนะเซบีย่าจุดโทษ ไม่มีเควินเดบรอยน์หนึ่งคนนะครับ กองหลังเนี่ย ก็น่าจะเป็นตามเดิมแหละ ไม่รู้ว่าดีอาร์สกับจอห์นสโตนฟิตพอหรือเปล่านะครับถ้าฟิตพอก็โอเคว่ากันไปถ้าไม่พอก็เป็นอาเก้นะครับกับไคลวอลเกอร์แล้วค่อยเติมแบ็คขวาเอานะครับซึ่งมีนิโก้ลุยสมีอะไรอย่างนี้ได้อยู่นะครับ ส่วนแบ็คซ้ายเนี่ยไม่แน่ใจเรื่องการยืนเดี๋ยวอาจจะเห็นเป๊ปการจัดทัพของเป๊ปอีกรอบหนึ่งว่าจะเป็นการจัดลักษณะแบบไหนนะครับ ส่วนที่เร้าใจเนี่ยโรดรี้ครับแม้ว่าจะยิงประตูได้แล้วก็มีความโดดเด่นหลายเกมที่ผ่านมาแต่เขาเนี่ย ดูจะช้าไปเยอะเวลาโดนคู่แข่งสวนกลับ super counter attack กลับมาโรดรี้โดนปั่นก่อนคนแรกเลยครับโรดรี้โดนก่อนเลยนะครับก็อาจจะ เจอจุดปัญหาแล้วนะครับส่วนคู่กลางคนอื่นก็ต้องดูว่าโควาซิชเนี่ยจะฟิตเบอร์ไหนแต่ผมเชื่อว่าโควาซิชเล่นดีผมชอบสไตล์เขานะครับดูเป็น รูปแบบใหม่ดีครับต่างจากเวอร์ชันอิลคายกุนโดกันดีครับเขาก็ดูแบบ มีความ กระฉับกระเฉงนะครับมีความที่แบบว่า ดูมี รูปแบบที่ดีอ่ะทั้งเร็วช้าสลับกันครับเจาะเองได้ด้วยลากเลยเองก็มีนะครับก็เป็น นักเตะที่เป๊ปคงชอบแล้วล่ะก็ ดูจะถูกใจเข้าทางกับเป๊ปเลยนะฮะ คนที่เซอร์ไพรส์น่าจะได้ลงในมุมผมก็ฟิลโฟเดนนะครับน่าจะได้ลงแทน ใครคนหนึ่งแจ็คกริลิชหรือว่าฮูเรียนอัลวาเรสก็ได้เพราะว่าโฟเดนดูจะแบบ มีความกระหายในการเล่นมากกว่าเพื่อนก็เชื่อว่าเกมนี้ถ้าเกิดโฟเดนได้ลงอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนให้ แมนซิตี้นะครับผมไม่ได้เช็คเรื่องของความฟิตความอะไรนะแค่เอาตามความรู้สึกครับก็วันนี้ผมว่าซิตี้ไม่น่าพลาดครับ2เกมแล้วก็ตัดแต้มนิวคาสเซิลแต่วันแรกให้เขา ลกๆเล่นๆนะครับเชื่อว่าน่าจะทำได้เชียร์ ซิตี้ว่าฮาลันวันนี้มึงจะยิงไหมก็หวังว่ามึงจะยิงเหมือนเมื่อวานนะฮะเมื่อสัปดาห์ก่อนที่แบบเริ่มมา3นาทีแรกพวกยิงเลยนะก็จัดไปจุกๆทีนี้เหมือนสัปดาห์แรกอะนะสักแฮตทริกไปเลยนะครับจะได้ยิงเยอะๆนะ <laughs> ประมาณนี้ครับผมก็จริงวันนี้บอลเยอะมากบอลฝรั่งเศสบอลสเปนบอลเยอรมัน ครบถ้วนกระบวนความเลย ยิ่งเยอรมันเนี่ยบิ๊กแมตช์เยอะนะครับแต่ไม่ได้พูดถึงเพราะเวลาน้อยก็ประมาณนี้นะครับยังไงแล้วเสียพรุ่งนี้ว่ากันใหม่กับฟุตบอลที่น่าดูอีกมากมายก็อย่าลืมนะฝากนะครับผมสวัสดีครับ ปิ้วปิ้ว